มาติดตามประเด็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวังนะครับหลังจากเดินทางไปแสดงออกที่พรรคเพื่อไทยมาแล้วสองรอบนะครับแล้วก็รุนแรงในทุกๆรอบมีการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์แล้วก็มีการสร้างความวุ่นวายในพื้นที่ประชุมของพรรคการเมืองด้วยนะครับตอนนี้เหมือนโดนกระแสโต้กลับนะครับว่าพฤติกรรมที่แสดงออกไปดูเหมือนจะรุนแรงและเกินขอบกฎหมายไปหน่อยนะครับแล้วก็มีกลุ่มซึ่งก็ดูเหมือนอยู่ฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วก็คือกลุ่มสปปส
ค่ะ ค่ะ
โดยต้นทางก็คือสปปสตอนนี้ไปยื่นให้ศาลนั้นถอนประกันโดยเฉพาะกลุ่มแกนนำที่มีเงื่อนไขการประกันตัวชั่วคราวอยู่แล้วอย่างตะวันเป็นต้นเนี่ยนะครับโดยวันนี้ทางแกนนำสปปสก็คือศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับนำโดยคุณอานนท์กลิ่นแก้วและคุณนพคุณทองถิ่นนำทีมงานเข้ายื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาเรื่องพิจารณาพฤติกรรมของนางสาวทานตะวันโตตุลานนท์หรือตะวันนักกิจกรรมอิสระในการเพิกถอนการประกันตัว ด้านคุณอานนท์เปิดเผยนะครับว่าวันนี้พวกตนมายื่นเป็นพยานเกี่ยวกับคดีที่ตะวันไปไลฟ์สดเมื่อวันที่ห้ามีนาคมดังนั้นก็เลยถือโอกาสยื่นคำร้องขอถอนประกันนางสาวตะวันด้วยเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ที่ศาลให้การประกันตัวตะวันก็ออกไปสร้างความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนจนไม่มีเจ้าหน้าที่หรือไม่มีใครที่จะหยุดพวกเขาได้ตนจึงคิดว่าต้องใช้ขบวนของศาลหยุดอย่างที่ทราบกันว่านางสาวทานตะวันพาพวกป่วนที่พรรคเพื่อไทยรวมไปทั้งที่กระทรวงวัฒนธรรมเพื่อประท้วงสวด้วย คุณอานนท์ยังบอกว่ามีการทำลายสถานที่เอาสีสาดเอาสเปรย์ไปพ่นใส่ของราชการ
รัชดานะครับเชิญศูนย์ประชาชนปกป้องสถาบันแล้วก็ทะลุวังสีน้ำเงินนะครับ
พวกตนเลยเห็นว่าควรที่จะยื่นถอนประกันตัว
มาเป็นพยาน
ส่วนศาลจะมีคำสั่งอย่างไรจะถอนการประกันตัวหรือไม่
เกี่ยวกับคดีที่ ตะวัน ไปไลฟ์สดเมื่อวันที่ห้า
เราไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงศาลได้ครับ
มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แต่ทีนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่ศาลให้การประกันตัวเนี่ย ตะวัน ไปสร้างความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนนะครับจนไม่มีเจ้าหน้าที่หรือไม่มีใครที่จะหยุดพวกพวกเขาได้ นะครับผมคิดว่า ต้องใช้ขบวนของศาลนะครับที่จะน่าจะหยุดเขาได้ศาลจะถอนการประกันตัวหรือไม่นะครับมันก็ขึ้นอยู่การการพิจารณาของศาลอย่างน้อยวันนี้พวกเราก็ มาขอความกรุณาจากศาลนะครับว่า มาคนที่มาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเนี่ยมีคนบุคคลกลุ่มกลุ่มเดียว นะครับที่สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศสร้างความปั่นป่วนให้กับ ประชาชนเราก็ขออนุญาตขอให้ศาลได้พิจารณาเรื่องนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะคะกรณีของทะลุวังเนี่ยมันมีความวุ่นวายทั้งที่เพื่อไทยแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมซึ่งกรณีที่กระทรวงวัฒนธรรมมีการออกหมายเรียกสิบแปดคนด้วยกันนะคะที่ไปก่อเหตุความวุ่นวายแล้วนอกจากนี้ค่ะพนักงานสอบสวนยังไปยื่นศาลเพิกถอนประกันตัวชั่วคราวกลุ่มทะลุวังที่ทำผิดเข้าข่ายเงื่อนไขประกันตัวเพิ่มเติมอีกนะคะ คือหลังจากที่ตำรวจออกหมายเรียก สิบแปด คนของกลุ่มทะลุวัง ซึ่งไปสร้างความวุ่นวายที่กระทรวงวัฒนธรรมเมื่อ หก สิงหาคมที่ผ่านมา วันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่างบอกว่า ล่าสุดมีการดำเนินการออกหมายเรียกบุคคลต่างๆ ครบทั้งหมดแล้วนะคะ โดยกำหนดเวลาให้ผู้ถูกออกหมายเรียก ซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงเทพกับปริมณฑลเข้ามาพบพนักงานสอบสวน เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาภายใน เจ็ด วัน มีอยู่ หก คนด้วยกัน ส่วนผู้ที่หก คนที่ถูกออกหมายเรียกอีก สิบสอง คน ทราบว่ามีภูมิลำเนา แล้วก็ที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์ในต่างจังหวัด ดังนั้นต้องใช้เวลาในการเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา ก็ให้เวลา สิบ วันนะคะ นับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ขั้นตอนหลังจากนี้ถ้าบุคคลตามหมายเรียกทั้ง สิบแปด คน ไม่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา ก็จะออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง แล้วถ้าออกหมายเรียกครั้งที่สองแล้วยังไม่มาออกหมายจับให้มารับทราบข้อกล่าวหาทุกคนเลยนะคะส่วนกรณีที่อาจจะมีคนไปทำผิดเข้าข่ายเงื่อนไขการประกันตัวชั่วคราวของศาล เช่นไปก่อเหตุวุ่นวายที่พรรคเพื่อไทย เมื่อวานนี้ค่ะ พนักงานสอบสวนก็ไปยื่นต่อศาลให้เพิกถอนประกันชั่วคราวแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลค่ะ
จะไม่ใช่เป็นพฤติกรรมที่จะก่อให้เกิดความวุ่นวายหรือผลกระทบต่อสังคม เราพนักงานสอบสวนเนี่ยควรเสนอเพิกถอนทุกครั้ง แต่ว่าการดำเนินการเนี่ยต้องต้องผ่านกระบวนการทางพนักงานอัยการด้วย แล้วก็อยู่ในดุลพินิจของท่านผู้พิพากษาด้วยว่า ท่านใช้ดุลพินิจที่จะมองเห็นว่าควรจะให้อย่างไร อันนี้ อยู่ในกรอบของการพิจารณาของ ผู้พิพากษา
ส่วนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าทางเจ้าของอาคารที่ปล่อยเช่าให้พรรคเพื่อไทยยังไม่มีการแจ้งความค่ะ ตำรวจอยู่ระหว่างการประสานงานกับเจ้าของอาคารต่อไปนะคะ
คราวนี้มีวินาทีที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนที่หน้าพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการโต้เถียงกันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรวมถึงคนนี้ฮะคือบุ้งแกนนำกลุ่มทะลุวังนะฮะเขามีการปะทะคารมกันพูดคุยโต้เถียงกันไปเนี่ยฮะลงมาสอบถามว่ามาขวางทำไม มีอะไรนะครับแล้วก็โต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาลองไปฟังบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ชื่ออะไรคะคุณเป็นคนของพรรค
มีปัญหาอะไรอะครับ
มีปัญหาค่ะเพราะว่าไอ้หนูเนี่ยมันฆ่ามันเป็นฆาตกรค่ะแล้วมันกำลังจะมาจับมือพรรคเพื่อไทย
ฆาตกรเรื่องอะไรใช่ครับ
ถามว่ามีประชาชนตายไปกี่คนบ้างจากโควิด
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลยเหรอคะ
ไม่ทราบครับ
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสามคนนี่กูท่องมาแล้วรู้บ้างปะ
โอเค ไม่ทราบครับ
มึงเยียวยาให้เขาอย่างแต่ละคนอะฮะ ทำไม
ใช้ภาษาที่
ไม่จำเป็นกูไม่จำเป็นต้องคุยกับไอ้พรรคพวกของฆาตกรดีๆคำพูดดีๆเนี่ยคือกูคุยกับคนดีๆทำไมกูต้องคุยกับมึงอย่างเงี้ยทำไมกูต้องคุยกับมึงเพราะๆเหม็นเนี่ยกินปลาก็เหม็น
อย่างนั้นเลยนะ เหม็นเหรอ
เออ
แล้วของคุณเหม็นไหม
อะดมดูก็ได้ เป็นคนของคุณไทยไม่ใช่เหรอ
คนของประเทศไทย
ว้าย
ว้ายอะไรล่ะครับ
เป็นคนของประเทศไทย
ใช่
อ๋อ
แล้วคุณใช่คนไทยหรือเปล่า
เป็นพรรคอันดับหนึ่งป่ะเขาเรื่องมาป่ะ
อะไรครับ
เสียเวลา
เสียเวลาก็หลบไปสิ
อะไรจะไปทำอะไรเขา
ผมทำอะไรคุณ
อย่ามาโดน มันจะดันออกมันจะดันออกมันจะดันออก ข้อหาอะไรเหรอ มึงจะชนกูเหรอ มึงจะชนกูเหรอ จะชนเหรอ ยังไม่ทันไรเลยยังไม่ได้ตั้งไข่รัฐบาลเลย จะชนประชาชนแล้วเหรอมาจาก
เนี่ยฮะเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้วต้องยอมรับนะฮะว่ามีอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่แต่ปรากฏว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวังถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนักเคลื่อนไหวด้วยกันเองก็วิจารณ์นะ
ค่ะ
ว่าแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่านะครับเป็นพฤติกรรมที่อาจจะไม่น่ารักแล้วก็ไม่ได้สร้างแนวร่วมในการเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่นักครับนอกจากนั้นยังมีอีกช่วงหนึ่งด้วยฮะพอมีอารมณ์มากเนี่ยเริ่มปาข้าวของปาสิ่งของอะไรอยู่ในมือปาใส่หมดนะครับมีช่วงหนึ่งกลุ่มทะลุวังโดยหยกตัวแทนของกลุ่มฮะเคลี้ยงปาขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ในขวดด้วยความโกรธขวดน้ำกระเด็นกระแทกจมูกแต่ไม่ได้โดนคนที่ตัวเองตั้งใจจะโดนกลับไปโดนผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวอยู่ตรงนั้นนะฮะ
อืม
โดนนักข่าวอีกแล้วครับสองคนแล้วครับ โดนนักข่าวอีกแล้วครับสองคนแล้วครับ เมื่อกี้พี่คนที่เขาโวยวายเขาก็โดนพลุนะครับ
มันโดนเมื่อกี้เลยค่ะ
ปามาทำไมมันโดนนักข่าวเนี่ย เขาดังพี่เขาเลย
ขอโทษคำเดียวก็จบแล้วค่ะ
เขาดังพี่เขาเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็อยู่ข้างๆพี่เขาครับ
ไม่ต้องทำข่าวพี่ไม่ต้องทำพี่อ่ะพี่ไปที่อื่นมึงอะไปที่อื่น ขอโทษไม่มีสักคำงงมากพี่ไม่ต้องทำ เห็นกรีดวิดวัดเลยไม่ต้องทำจบ
คือคนที่ขว้างขวดก็มาขอโทษแต่คนที่มีปากเสียงคือบุ้งเองนะไม่ได้เห็นภาพการมาขอโทษนักข่าวแต่อย่างใดเนี่ยฮะมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ดูแล้วการเคลื่อนไหวมันถูกบดบังด้วยพฤติกรรมที่รุนแรงแบบนี้ทำให้คนก็วิพากษ์วิจารณ์
อืม ค่ะ แล้วก็มีการวิจารณ์ว่าพฤติกรรมเนี่ยมันก้าวร้าวเกินไปหรือเปล่า สรุปแล้วจุดยืนในการมาเรียกร้องเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ จนกระทั่งมีการออกมาแฉถึงพฤติกรรมของบุ้งนะคะ โดยเป็นอดีตกลุ่มทะลุวัง เขาบอกว่าบุ้งเนี่ยมีลักษณะของการรับดูแลเด็กซึ่งมีปัญหาครอบครัว
อืม
แล้วก็จะใช้เด็กเป็นเครื่องมือนะคะเป็นเครื่องมือหลายอย่างโดยเฉพาะการหาเงินจากองค์กรต่างๆคุณผู้ชม
ครับ
มีผู้ใช้ Twitter ชื่อว่าเบญจมาพรนิวาสหรือพลอย คนนี้เป็นอดีตแกนนำกลุ่มทะลุวัง ตอนนี้เขาออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ลี้ภัยไปอยู่ที่แคนาดา เขาออกมาบอกว่ากรณีของบุ้งทะลุวังอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นแกนนำในปัจจุบัน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยเป็นหนึ่งในเด็กที่บุ้งเอามาดูแลเหมือนหยก รู้จักกันตั้งแต่สมัยอยู่กลุ่มนักเรียนเลว ตอนนั้นที่บ้านเนี่ยหมายถึงว่าที่บ้านของพลอยเนี่ยเขามีปัญหาใช่ไหมคะ ไม่มีบ้านอยู่ โดนคดี แล้วพอโดนคดีมันจะต้องมีผู้ปกครองบุ้งก็เลยเข้ามาเป็นผู้ปกครองแทนพ่อกับแม่มาดูแลตัวของพลอย โดยพลอยบอกว่าบุ้งรับปากบอกว่าเดี๋ยวเราจะดูแลให้อย่างดีไปรับปากกับพ่อกับแม่ของตัวพลอยด้วยนะคะบอกว่าเดี๋ยวบุ้งดูแลเอง บุ้งเนี่ยดูแลเราอย่างดีในช่วงแรกที่อยู่ด้วยกัน เรายังคงอยู่กับบุ้งเพราะไม่รู้จะไปที่ไหนบ้านก็ไม่มีให้กลับตอนนั้นก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความรุนแรงในบ้านที่อยู่กับบุ้ง เขาบอกว่าเขาถูกลักษณะของการเตรียมเด็กเพื่อทารุณกรรมทางเพศเขาโดน manipulate หรือว่าการหลอกใช้แล้วการขูดรีดผลประโยชน์จากการเคลื่อนไหวในฐานะเยาวชนเพราะพลอยบอกว่าตอนนั้นเขาอายุแค่สิบหกปีแต่เขาตัวโตนะคะบุ้งมักจะชอบดูแลเด็กที่มีปัญหากับที่บ้านหรือมีปัญหาในชีวิตแล้วก็เป็นเด็กที่มีแสงบุ้งจะรับเด็กมาดูแลอาสาเป็นผู้ปกครองและค่อยๆใช้ประโยชน์จากเด็กคนนั้น พลอยบอกว่าพลอยกับเพื่อนโดนเอาผลงานการเคลื่อนไหวไปขอทุนเคลื่อนไหวแต่เงินทุนเนี่ยไม่ได้ส่งถึงพลอยกับเพื่อนหลายๆคนนะคะ แล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบบัญชีของบุ้งได้ เรื่องของการใช้กรรมรุนแรงบุ้งกับเรากับเพื่อนเนี่ย เขาบอกว่าบุ้งมาทำรุนแรงกับพลอยแล้วก็เพื่อนเหมือนกับที่ทำกับยามหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือพี่ๆรปภคุณผู้ชมตอนโมโหเนี่ยบุ้งจะใช้อารมณ์ทำให้พลอยรู้สึกหวาดกลัวด้อยค่าทำให้รู้สึกว่าชีวิตจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีบุ้งตามสไตล์ของ manipulate ก็คือการหลอกใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยพลอยบอกรู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วโดนมาทุกวันจนวันนี้ที่เขาลี้ภัยไปอยู่แคนาดาเขาบอกว่าเขายังไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้นะคะมันยาก
อืม
บุ้งชอบให้เด็กออกมาเคลื่อนไหว take action แรงๆบุ้งบอกกับเราว่าเรายังเด็กต่อให้โดนคดีก็ไม่โดนหนักเพราะยังมีศาลเยาวชนและเด็ก กรณีถ้าเด็กไปเจอความรุนแรงเช่นตำรวจจับมันจะเป็นข่าวง่าย
อืม
แล้วก็ขอทุนง่ายเป็นไวรัลกว่าแล้วบุ้งก็อ้างว่าเดี๋ยวจะ support น้องๆอยู่ข้างหลังแทน เราลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาเคลื่อนไหวเงินก็ไม่มีครอบครัวก็ทิ้งตอนนั้นเนี่ยคิดว่าต้องพึ่งพาแค่บุ้งสุดท้ายหลุดออกมาได้เพราะเพื่อนรอบตัวให้ความช่วยเหลือเป็นผู้ปกครองให้แทนปัจจุบันเราเป็นผู้ลี้ภัยมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ที่ต่างประเทศก็ยังโดนโจมตีในขบวนการของบุ้งเนี่ยเสียเสียหายหายอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่ามันน่าจะต้องมีการถกเถียงกันอย่างจริงจังสักทีละพลอยบอกกรณีที่เด็กออกมาเคลื่อนไหวเด็กไม่ได้เจอแค่การคุกคามจากรัฐครอบครัวหรือว่าสังคมแต่อาจจะโดนขบวนการจุดๆๆทำร้าย โดนขูดรีดความเป็นเด็กโดน manipulate คนที่ได้รับผลกระทบก็คือตัวเด็กเองแล้วมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเด็กในระยะยาวมากเพราะพลอยบอกว่าปัจจุบันยังเป็นซึมเศร้าอยู่เลย
ครับ
แล้วบอกว่าเลิกด่าหยก หยกก็เป็นเหยื่อของเรื่องนี้เหมือนกันเพราะคนที่โดน
อืม
manipulate เขาจะไม่รู้ตัวคุณผู้ชมหยกเจอความรุนแรงมามากตั้งแต่ติดคุกไซเบอร์บูลลี่โดนคดีสังคมที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วต้องมาเจอกับกลุ่มทะลุวังหยกก็เหมือนกระจกสะท้อนตัวบุ้งนั่นแหละค่ะหยุดโจมตีเด็กได้แล้วก็หันมา เหมือนกับเรื่องของ abuser ก็คือผู้ที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดกันเยอะๆว่าตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นกำลังกำลังทำอะไรกันอยู่
ครับพอมีการอ้างอิงไปถึงหยกว่าเป็นเหยื่อเนี่ยนะฮะวันนี้หยกก็ออกมาโต้แทนบุ้งนะฮะบอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นเหยื่อฮะหยกคือธนลภพลันชัยฮะเยาวชนและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอดีตผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองที่อายุน้อยที่สุดโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกพี่บุ้งเป็นคนที่ support เรามากๆตอนอยู่ในสถานพินิจเราเป็นคนเอ่ยปากกับเขาพี่หนูขอไปอยู่ด้วยได้ไหมพี่ยังไม่ตอบตอนนี้ก็ได้คิดไปก่อนหนึ่งคืนแล้วค่อยมาบอกหนูไม่รู้ตอนนั้นห้าวจากไหนพูดไปก่อนเมื่อวันออกมาจริงๆก็ไปอยู่กับพี่บุ้งพี่บิวสำหรับเรามันดีมากไม่ต้องมีห้องนอน สองสาม ห้องแต่ก็อยู่ด้วยกันได้เราอยากทำเพลงอยากเรียนอยากขี่มอไซค์พี่ๆก็ให้รู้จักคนที่สอนให้พี่บุ้งจะคอยบอกให้เราพักกิจกรรมตลอดวันนี้พอก่อนไหมพักก่อนไหมแต่เราก็ไม่เคยฟังบุ้งจะสอนให้คิดที่เหลือเราจัดการเองการไปกิจกรรมกับพี่บุ้งก็ไปด้วยกันกับพี่ๆเราก็ไปเองเราเป็นคนชอบใช้ชีวิตการเดินทางคนเดียวจึงเป็นสิ่งที่สนุกกับเราไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเรามีเงินติดบัญชีตลอดพี่บุ้งก็จะถามสอนเราด้วยถ้าไม่มีเงินติดตัวก็ให้เลย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ให้รีบบอกพี่ๆเวลาเราเห็นเสื้อเห็นอะไรก็อยากได้ก็ชี้บอกพี่บุ้งให้ซื้อให้เราอยากเรียนมอเตอร์ไซค์พี่ก็พยายามหาคอร์สให้ แล้วก็บอกว่าทุกการตัดสินใจของชีวิตเราเราเลือกเองเราเดินเองไม่มีใครมากำหนดให้เราไม่ใช่เหยื่อและก็ไม่ต้องการสถานะนั้นอย่าใช้คำว่าเหยื่อสิ้นเปลืองพี่บุ้งน่าจะเหนื่อยกับการเลี้ยงเรามากๆนะฮะแล้วก็อยากจะไปม็อบทั้งทีพี่บุ้งเพิ่งจะเช็ดตัวให้เสร็จขอบคุณนะคะนี่ก็เป็นคำอธิบายของน้องหยกนะฮะ
ค่ะก็หลากหลายความคิดเห็นที่เกิดขึ้นนะคะกับพฤติกรรมที่กลุ่มทะลุวังไปดำเนินการที่พรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็ถึงเวลาหรือยังที่เราอาจจะต้องมองเรื่องนี้เป็นปัญหาหรือไม่อย่างไรแล้วจะแก้ปัญหาจะหาทางออกเรื่องนี้อย่างไรนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่แหละคุณผู้ชม